ไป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  อย่าลืมนะอย่าลืมเอาของตรงกลางนะเร็วๆเตรียมวิ่งนะเตรียมวิ่ง
กลางไม่ต้องเอาหรอก
ของเพื่ออะไรมันจำเป็น
วิ่งไปทุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นอะไร <laughs> อยู่ติงติงอะไรอยู่ตรงติง
ด่านนี้
กูเพลออ
ด่านนี้จำได้ของอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมต้องได้ก่อนผมต้องได้ก่อน
ใต้นี้ใต้นี้
ผมต้องได้ก่อนไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันจะแย่งกันเองทำไม
ของก่อนของของของ
ต่อไปตรงกลางก่อนไหมฮะ
แล้วบอนอยู่ไหนวะ
บอลอยู่ตรงใต้พีระมิด มาผมกระสายกันแล้วกันนี่
ครูครับคุณครับโอ้ให้รับเสียใจ
ลิอาลีนาไม่
อ่าเราเราเราจะไปตายตกโลกตาย first blood ให้ดูกัน
ของผม
First blood
ไม่กด
ไหน
เลย
นะสเปซห้าศูนย์หนึ่งสองรับรับเร็ว รับเร็ว
เย้ I am the
เอาเฮ้ยเอา พิมพ์ยัง
มันจะ
first blood
ไงอ่ะพิมพ์ยังไงอ่ะ
ขึ้นยังไงเนี่ยเดี๋ยว
ผมไม่มีกาลิน่าทีมไอ้เนี่ย
ขึ้นยังไง
เย้ first blood โว้ย
เอา
ฮ่า
เนี่ย
เอาไปเอาไป
first blood
โดน first blood หรืออะไร first <laughs> blood ตัวเองตาย
เนี่ยทีมไอ้
ระวัง
สัญลักษณ์
ระวังมันมาโดยไม่รู้ตัวนะเนี่ย
ข้างหลัง
ไม่รู้ตัวตาย
ระวัง มันจะมาโดยไม่รู้ตัว
ไปขึ้นบัตร
ก็คือกดไอ้นี่เหรอ
เอาบล็อกไปนั่นเลย ต่อไปตรงกลางไปเอาของ
ตอนนี้ผมผมผมกดผมกดไม่ได้ ผมไม่มีผมไม่
เดี๋ยว
ต่อไปยังเนี่ย
ผมกด
อ๋อไปแล้วไปแค่เนี้ยนะ
อารีน่าลงยังไง ลงยังไง
นี่ไง
ลงแล้ว โอ้โหทางลงช่างสุด
เย้
นี่ผมขุดให้เดี๋ยวผมขุดให้หลบหลบหลบฮอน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 
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยให้ไม่ได้
จบ จบ เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมรู้
ขอบให้คุณ
<laughs> โอเคแล้วแหละ
ทุกคนคงรู้ใช่ไหมว่าพี่เป็น
ไปตรงกลางอ่ะตรงกลางมีทองไปเอาเลย
ค่อยไปเอา
รู้
ทุกคนคงรู้ใช่ไหมว่าพี่เป็นกี่
เย่
รู้รู้อันนี้รู้อยู่แล้ว
รู้ สเปซเกมมาก
สเปซเคมากด้วย
ทำไมเป็น
เอาพี่หาพูดอีกรอบค่ะทำไมดี
สเปซเกมมาก
สุดๆ
โอเคครับพี่ไม่ได้จะบอก
เป็น โอเค
อะไรเยอะ
ว้าวมา
ว้าว โล โอโร
ใจเย็นๆดิ
ใจเย็นๆเฮ้ย
ไปเอาไงฮะ
เฮ้ยเอ้ย
โอ้ยบูไปแล้ว
เราสีอะไรสีแดงใช่ไหม
อืม
เราไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใช่ไหม เราไม่ต้องรีบใช่ไหม
อ๋อสีเขียวไม่มีคนอยู่แล้ว
อ่าตรงกลางนี่ยังไม่ได้ไปเลย
No more ใครมีเสื้อบ้าง
คนนั้นสีเขียวมันเคยมีอยู่คนนึงนะไอ้นั่นไง
แล้วเขาเขาออกเขาออกไปนานแล้วเขาออกไปนานแล้ว
เขียวเขียว
You are the sing
สีเขียว
ดึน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 
ทุกคนเออออกปีเก
ผมต้องซื้อ Stick of Truth
ฟักยู
Streak of
ใครรู้ใครรู้ทุกคนต้องรู้นะว่า
ใช่
ใครรู้เฟซผมบ้างยกมือไม่มี
รู้ ผมผมรู้ผมรู้ เอาพอนะไหม
ผมรู้
และไดมอนด์อยู่ตรงไหนอะ
ไดมอนด์
อยู่ตรงกลาง
ระวังมันวิ่งสวนเข้ามานะ
ไปแล้ว เอามาเอามาเอามาเอากาลิน่าไอเอาเอาไอไออะไรนะ
มองตุ๋ย
อะไร
เอาเฟสเอาเฟสเอาปี้มา
ได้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 แล้วเดี๋ยวออฟออฟพัน sub ยัง
ยังยัง
อ๋อยังอ่ะโอเค
มีคลิปเอง
สเปซเราเคยตกลงอะไรกันหรือเปล่า
ใช่ใช่เราเคยตกลงกัน
โอเคนะอย่าอย่าอย่าสเปซเงียบไว้หรือบอกไปแล้ว
อะไรวะ
รายการไม่เคยบอก
โอเคโอเคสเปซเงียบๆนะสเปซมันเป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้วปล่อยมันไปนะ
โทษ
น้ำเงินยังไม่พร้อม
รู้สึกไม่มีจุดเกิดไดมอนด์
ผมว่าออฟปี้ต้องแก้แล้วแหละสิบแปดลูกไอ้นี่ดูไม่ได้ ในการมันไอ้นี่เกินไป
ดินดินดิ ไม่จริงมะ
อาจการมันเกเกินไป
ไปเอาทอง
ชั้นบนมีไดมอนด์นะคุณรู้หรือไม่
ไม่อยู่ขอทองอันหนึ่งผมขอทอง
จริงดิ เอากันไป
ไม่จริงไม่จริง
ฟาดเสียหลักเร็ว
ขอทองอันหนึ่งทองอันหนึ่ง
เฮ้ยมีคนมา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 
ไหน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 
นั่นนั่นนั่นฝั่งนู้น
แล้วใครกันฐานเนี่ย
สีแดงกับสี
ใครกันฐานระวังฐานให้ดีฟาดฟาดฟาด
ผมได้ไดมอนด์และสาม
ฟาดมันฟาดมันอ้าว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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูฐานดีกว่าฐานไม่มีคนดูแน่เลย
ผมผมวิ่งกลับฐานละ
ไม่ ไม่ทำไมทุกคนไม่ช่วยผมมันทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้ามา
ฆ่ามันพังฆ่า
มึงไวแอสซินมึงไวแอสซินมึงไวแอสซิน
เฮ้ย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 เออสุดยอด
เก่งมากวูฟนายช่วยแก้แค้นให้เรา
เดี๋ยวใครใครมีทองอะเอาไปเก็บให้หน่อยเอาไปเก็บเลย เดี๋ยวทำธนูแล้วก็คอยยิงมัน แล้วมันไม่มีใครต่อมาจริงๆอ่ะเนี่ยอ๋อมีสีน้ำเงินเดี๋ยวผมไปตีสีน้ำเงินนิดนึง
ตอนนี้ผม ข้างบนมีเพชรนะเขาบอกเลย
รู้สึกอยากไป
ยังไม่เก็บ
มันมา
ตีสีน้ำเงิน
เพชรเอง
เลย
มากเลย
มา
แต่ สี
Stick of Truth ผมไม่มีบล็อกเลยอะ
ไม่มีเหล็ก
ผมรอทอง
ผมไปดูเหล็กแป๊บ
อะไรอะไรรูเด็กรูเด็ก
ได้แล้วได้แล้วได้ทองแล้วกลับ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 
ดูเหล็ก ดูเหล็ก
เย่
ดูเหล็กดูเหล็กดู
ลุยลุยลุยกับกับกับ go back go
ดูเหล็ก
ได้ธนูมา แล้ว
go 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 let's go
go go let's go เดี๋ยวใครยิงใครยิง
เฮ้ยมัน
ใครยิง
มีลูกวิ่งวิ่งมันมีลูก
ผมเอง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 
อ๋อตกใจหมด
ใจตกใจ
ผมก็นึกว่าใครยิงตูด
อ๋อมีเพชรมีเพชรตอนนี้พวกเรามีเพชรสี่อันนะใช้ให้คุ้มเลย
ก็เก็บไว้ก่อนนะ
เพชรจะมาจาก
เดี๋ยวค่อยใช้ใช้ตอนที่ไล่ฆ่าตอนแบบตีหมดแล้วระวัง
เก็บไว้ไหน
อุ้ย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 แหลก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 
อย่าให้โดนตี ปึ๊บ
เอือไก่หลับไปเลย
ไก่ละไป
ดื้อดื้อดื้อ
กล่องได้ไหม
ดื้อ
ขอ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 
อยากได้อะไรผมเก็บไว้ในหีบ
สเปซสเปซขอสองอันขอสองอัน
พอด้วย เอาไปเอาไป
มาโยนมาสองอัน
มีสามอัน
ไหน
ให้มันบุกถามเราเอ้ยมันทุบบล็อกเราไปแล้วมันทุบบล็อกเราไปแล้ว
ก็ต่อใหม่ได้
ทุกคนไปจัดการมัน
จะต่อใหม่
มาผมยิงธนูเสริมให้
ไม่เป็นไร
อีดอกเอ้ย
เดี๋ยวใจเย็น ไปออฟ
เดี๋ยวตายขึ้นมา
กลัวใจเย็น
นั่นเหรอนั่นเปล่าผมจะยิง ใช่
ใช่ยิงเลยไปมัน
ยิงยิง ยิงไม่โดนเลย
เอาธนูมาเดี๋ยวผมยิงเอง
ไอ้น่ะไอ้น่ะ
เนี่ยยิงวาง
นี่ไงเนี่ย โดนอืม เดี๋ยวทำไมบล็อกมันเตี้ยๆอ้าวบล็อก นี่บุกไปเลย รออะไรอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวหายไปไหนคนหนึ่ง หายไปไหนคนหนึ่ง เดี๋ยวไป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  ฟาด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 มันออฟฟาดมัน
โอ้โหเยี่ยมพูดได้
ออฟเอาหายเอาหายล่วงล่วงล่วงอืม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 เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งอีกตัวโอ้ยวิวออฟ ออฟไปไหนแล้ว
ร้อย
เอา
มาแล้วมามาแล้วไอ้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งบนต้นไม้บนต้นไม้
โอเคออฟข้างบนข้างบนยิงสอยสอยอือ
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
สอย สอยอือสอยโอ้ยยิงไม่ได้ดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนึง
ใครเอาเหล็กไปหมดใครเอาเหล็กไปหมดใช้เหล็กหมด
อาหารหมดอาหารหมด เดี๋ยวนี้ใครออฟออฟอยู่นะ
เอาชิบหาย
เฮ้ยอ๋อตกใจ
โอ้
ขอเหล็ก
หมด
มันกระโดดลงไปเลยเหรอ
อันนึงขอเหล็กอันนึงขอเหล็กอันนึง
เอาเหล็กมา
เด้ไอ้มันบุกไปแล้วมันบุกไปแล้ว
ขอเหล็กก่อนอันนึง
บุกไปไหนบุกไปไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มันบุกไปแล้วเดี๋ยว
ขอบคุณมาก
อยู่ไหนเดี๋ยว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 
มันกลับมันมันบ้านเราบ้านเราบ้านเรา
ฟาดฟาดมันฟาดมันฟาดมันคนเกิดใหม่ฟาดมันอือ ไม่มีของไม่มีของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟาดมันออฟออฟฟาดมันเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยโอเค
เรียบร้อย
ตะการการเอาบล็อกที่หายไปกัน เดี๋ยว Stick of Truth ต้องพก Stick of Truth ก่อนเออนี่
ตอนนี้ตอนนี้ไดมอนด์อะไรมาทำ
มันมีหิวแล้วครับ
ลาก่อนทุกคนเราจะป้องกัน
โลกนี้ชิวยากอย่างนี้
พระชาติ ศาสนาและพระและพระมหากษัตริย์
เรานักเรียนต้องรักษาความปลอดภัย
ไดมอนด์เราจะคิดถึงนายตลอดไป
นะคะนะคะ
ไปปะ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 
เด็กเด็กข้าวิจัยขึ้นมาให้เทศศาสนา
ไหนไหนไหน
ใครไม่รู้ไม่ ตายนั่นแหละ
เฮ้ย
เย้
อ่า
สีแดงใช่ไหม
เหลืองไปแล้วเหลืองไปแล้ว
เหลืออะไรอ่ะ
เหลืองไปแล้ว
เหลือน้ำเงินนะน้ำเงินอย่าพึ่งน้ำเงินอยู่ฐานก่อนเดี๋ยวมันต้องมีรีเวิร์นแน่เลย
เหลืองตายเหลืองเหลืองตายตาย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
เรียบร้อย
ผมขอไปวิ่งเล่านะ
ระวังมันรีเวิร์นกลับมานะ ตายหมด
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
มันอยากกลับเรื่องมัน
น้ำเงินน้ำเงินไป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 
ไปเหรอมาไหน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 เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูตรงสะพานเลย เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปมันไปมันไปผมตามหลังอยู่ผมตามหลังอยู่
เฮ้ยเฮ้ย Stick of Truth ปุ๊บปุ๊บบิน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 
ตามหลัง
ไม่เออ
เฮ้ยได้ทองห้าอันได้ทองห้าอัน
ไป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 เก็บเอาทำธนูทำธนู โอ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปสลัดชีพเพื่อชาติให้แป๊บนึงเดี๋ยวมา
ไปเองผมไปเองไปเอง
ไปเองเหรอโอ
ไม่ไม่
ผมไปเอง
เคโอเค
ผมไปผม
ทุกคน
เดี๋ยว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 สละเจียไปละ
ไปผมไปผมไป
ผมไปละผมไปละ
ของผมมันผมมันไม่มีแรง
สองคนก็พอเดี๋ยวกันฐานแน่
เอ้ยเหลืองมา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 
ไหนไหนไหนเดี๋ยวมีเหลือง
เหลืองมากลางเหลืองมากลางเหลืองมากลางแล้วหนูตาย
โอเคกลางไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเหล็กไปทำดาบมั้ง วัด ห้าหนึ่ง
ไอหนึ่งไอหนึ่งไอหนึ่งผู้จะตายอะไรทุกคนจัดการเลยคนปักด้วยปักที่เหลือด้วย
ฝากที่เหลือด้วยฆ่าไปละ
โอ้ยเอาอะไรกับคนไม่มีชุดเนี่ย
แหมเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยมันไม่ออกมาจากฐาน
ใครมีอาหารบ้าง
ผมมีผมมี
เราก็ฟาร์มสิครับ
มุกมีอาหารไหมขอหน่อย
ฮะ หาเนาะ
ผมบุกเลยนะ
เอามาป่ะ
เดี๋ยวผมไปผมขอผมไป
โอ้
ผมซื้อมาเยอะ ไปเลย
เดี๋ยวผมไปเองเดี๋ยวผมไปเอง
บ้านมีเยอะ
ออฟทำ space ทำไม่ไม่ใช่ space
อื้ออื้ออื้อ
ทำ
เอ๊ะ
อื้อ
บังเกอร์
ออปปี้ออปปี้ออปปี้ฝากธนูหน่อย
จะตายจะตาย
ออปปี้ฝากธนูหน่อย
บังเกอร์บังเกอร์
ไม่ผมไม่รับฝาก
ไม่ได้ไม่รับฝากผม
บล็อกหมดแล้ว
อู้จะตายจะตื่น
นี่บังเกอร์
เอสติงมาติดที่ผมป่ะ
ผมจะไป
ลืมไป
บุกแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปเก็บ
แม่ตีเตียงก่อนตีเตียงก่อนเลย
เออ
ใครสักคนไปตีเตียงผมก็ได้
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย
มีคน
เฮ้ย
เฮ้ยไม่
มีคน
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ไม่ได้โอ้โห
ไปผมตีเตียงให้
ดับดับดับโคตรแรง
ตียังตีเตียงยังตีเตียงเร็วดิอ้า อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันหมด
ไม่ผมผมผมจะผมฆ่ามันอยู่ผมฆ่ามันอยู่ไม่หยุดหยุด
อ๋อห้ามอยู่เหรอตายแล้วเหรอนั่นไงตายทั้งทีม้
โอ
ตายทั้งทีมยังผมยังไม่ตายเดี๋ยวทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่นี่อือ ตายหน้าทางออก
ระวังมันว่าจ่า
ท
อาหาร
ไม่มีแดงมันแดกคือเอง
อาหารตีมันเร็ว เฮ้ย ยิงเข้ารู
ำหนูไว้เน็ต
เอาเลย
เน็ตดีเลยชิบหาย
อือ
อ๋อมีดักตีไอเวน
ออฟกลับมา
ไม่
อ๋อ
กลับไม่
อ๋อ มันมีธนูไหมเนี่ยมันมีธนูไหมเนี่ยผมจะได้
นะ คุณดูมาเดี๋ยวมันมีคนด่าเรามีคนด่าเรา
กัน ช่างมันช่างมัน
ไม่มันด่าฝั่งมันมากกว่า
อืม
มันดับฟังมันเลย
สแปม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 เรียบร้อย
ผมรัดเองผมรัดเอง
ตัวอีกตัวเอาเลยเอาเลยเอาเลยอีกตัวอีกตัว
เดี๋ยวผมธนูผมไม่มีดาบ เดี๋ยว
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงมันอยู่ฐานมันอะมา บุกเลยผมธนูไม่มีดาบอะดิ
เดี๋ยวจัดการเอง
มันชิปอยู่อะ
เอาทองไปเดี๋ยว
ไม่เป็นไรจบแล้ว
เซิร์ฟแรกว่ะเซิร์ฟแรก
จบเกมแล้วจบเกมแล้ว
ตัวอีกตัวก็จบแล้วนะ
อยู่ไหนอะ
จัดการเองมามันอยู่ไหน
อยู่ไหนแล้ววะ
นี่เดี๋ยว
อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
ลากก่อน
จัดการ
ทำไมยึดบอกโอ้โห
สแปมน่าสุดยอด
เย้
แหม่
ลาดเว้ยตากระโดดฆ่าตัวตาย
สุดยอด แป๊บนึงนะ
ดีดี
โอเคนะเออสำหรับเออคลิปนี้นะซึ่งผมไม่ได้อัดมานานนะสำหรับ <laughs> เออว่าคลิปนะฮะสำหรับคลิปผมไม่ได้ลงมานานนะก็ขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากติดเรียนนะฮะติดเรียนเลยคือวันธรรมดาไม่ได้เล่นนะฮะแล้วเสาร์อาทิตย์ผมติดธุระอีกนะฮะไปออกนอกบ้านนะไปทำธุระนอกบ้านนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะก็มีเวลาวันนี้แหละถึงจะได้เข้าท้องมาเนี่ย นะฮะก็ โอเคฮะก็คลิปอาจจะ กระปิบกระปอยนะนิดเดียวแบบค่อยๆมาอะไรอย่างงี้นะครับก็ นะฮะวันนี้นะครับก็รอคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ชอบหรือ subscribe นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเย้